ผลความสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านซ่ง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยนายขจรศรีชวโนไทย อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสตรวจเยี่ยมโครงการธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านซ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอคำชะอี จำนวน 9 แห่ง โดยมีนายวรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นางอัญชลีกันมาพิจิตร ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ปลัดจังหวัดมุกดาหาร หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ ซึ่งจังหวัดมุกดาหาร โดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดมุกดาหาร ได้ดำเนินการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยได้จัดกิจกรรมคิกออฟการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านซ่ง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร โดยมีนายวรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธาน นางอัญชลีกันมาพิจิตร ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นายอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว และสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการจัดตั้งธนาคารขยะอย่างน้อย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นละหนึ่งแห่ง โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดตั้งธนาคารขยะครบทั้ง 54 แห่ง จำนวนสมาชิก 12,822 ราย มีรายรับ 15,526,159 บาท จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน 82,279 ครัวเรือน อถล 74,066 ครัวเรือน ได้รับการรับรองปริมาณก๊าซเรือนกระจกรอบที่ 2 จำนวน 1,547 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำให้มีการขับเคลื่อนโครงการธนาคารขยะ โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน อย่างยั่งยืนต่อไป